วันนี้เราก็มาอยู่กับ โอ้ย โอเคคลิปนี้ไม่นับนะ เอ๊ะหรือนับปีโอเคงั้นทำต่อ ขอเป็นสายป้องนิดหนึ่ง Two hours later here ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ว่าวันนี้เราจะใช้รูดี้กันนะ
เราไม่มี
เออรูดี้ไง
ตัวไหน
ตัวกวางอ่ะ
อ๋อเหรอ ก็นึกว่าแต่โรดี้ ไป ไป ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ Dandy'sWorld ใน Roblox วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวลูดี้กันนะ ซึ่ง มันเหมือนกับ Block Ten เลย แค่มันมีความสามารถในการพุ่ง งั้นไป เราไปต่อแถวกันเลย
เออแต่ว่าผัดเราเออแค่สิบ
โอเคไม่เป็นไร
แต่ว่าอันเล็กมันไม่มีแล้วนะ เพราะว่าพ่อเองไม่ได้ใช้สักวันดี เออเออ
ก็ไป infinity ฝั่งนู้นสิ ไป ไป เราเริ่มกันเลย เข้าไปกันเลยโว้ย ไม่รีบไปอ่ะ
ไง
เนี่ยมันสี่คนแล้วเร็วรีบเข้ามา เข้ามายัง
เข้ามาแล้วอ่ะ เราเป็นกวางนีเดียสีเทาสี
วี
ผี ทำไมคนนั้นค้างอ่ะ ทำไมกวางนีเดียสี
ติดบั๊กเพื่อน
ค้างอ่ะ
นั่นคือบั๊ก
เราเคยทำร้านนี้นะแต่เครื่องเล็กเลยนะ
โอเค ไป แล้วก็เล่นกันกับ แขกที่ได้รับเชิญอย่างเช่นเคย ชื่ออะไร บอกมาสิ
มุกกรอบที่ติสามาน
ใช่ ไอ้นั่นมันอยู่อสอง
และหนึ่ง
โอเค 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 เล่นต่อ เล่นต่อ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นมือตรงนี้นะ นี่นี่นี่เห็นใช่ไหม มันก็จะคลิปมันก็จะแย่ๆหน่อย แต่ที่รู้ก็คือเล่นเก่ง แสงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พอเปิดไฟ เล่น แสงในคอมก็ดีอยู่ แต่ตอนนี้มันแสงไม่ดี
ก็พรุ่งนี้มีเรียนว่ายน้ำนะครับ
อืม
มาทำการบ้านเร็ว
แป๊บนึงนะแม่ ขออัดคลิปก่อน
กะเพราเธอยังไม่กินยาเลยนะ
โอเค เดี๋ยวไปกิน โอเค ไป เล่นต่อ ตกนั่น มันไม่ตามมาใช่ไหม นะ เฮ้ยใครหยิบ กล่องพลาสเตอร์เราไปอ่ะแกต้องโดนเว้ย นั่นไงโดนเองซะละ
ให้เพื่อนเราปั่นอยู่คนแถวแถวอ่ะ
ไอ้พวกคนชั่วหยิบกล่องพยาบาลพวกเราไป เคย
ไม่ใช่เรานะเราเป็นหยิบแต่ stamina อย่างเดียวเนี่ย
เคย
ไม่ใช่เรานะเราเป็นกวางเดียวสีเทามี stamina อยู่แค่หนึ่งร้อยห้าแต่ว่าเก็บได้แค่ stamina อย่างเดียวเนี่ยของเนี่ย
อือฮึ เดี๋ยวมุมกล้อง
ลูกอมสีเหลืองช็อกโกแลตกับ โอวัลติน โคตรเกลือ
โอเคมุมกล้องประมาณนี้นะถึงจะดีที่สุด
ก่อนมาทำกันบ้านแล้วลูก
งั้นไป เริ่มคลิปกันเป็นยูทูบเบอร์ครั้งแรกมันก็ประมาณนี้แหละ อยากเป็นยูทูบเบอร์นู่นนี่นะมันก็เหลือเครื่องเดียวเองไป อย่าเพิ่งโม้ นั่นไง โอ้น้อง
对哦。
โอ้น้องเพื่อนถูกเราเจอ เราต้องรีบไปให้ได้มากที่สุด โอ้ไม่ไอ้ลูกโป่งนั่น มันจ้องจะเล่นเรา
เอ้เพื่อนเข้ามาเลย
ยิปปี้ ยิปปี้
ไปเลยสิบสาม
โอ้ my god เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรีบไป infinity ตรงนั้นเร็ว เดี๋ยวหยิบหัวชาร์จให้ นี่เอาไป
โอเค ขอบคุณ นี่
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณ
เข้าไป มีโอ้มีแต่ของกาก ดูแดนดี้ทีโพสดีกว่า
เราเคยทำบัคทีโพสอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้แล้วอะ
มันหายไปไหน
เราทำ เราทำไม่ได้แล้วอะ
นี่ไงทำได้ละนี่ทุกคนจะเห็นแดนดี้กำลังทีโพสอยู่แต่ถ้าใครเห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไร ค่อยไปทำเอง
แต่นั้นน่าจะมาบอกแหละ
แน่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  คงกินลั่นบ้าแล้วอะตอนนี้สามทุ่ม จูคนง่าย What the hell เอ้ยทำไมมันแหลกจัง
ของเราก็แหลกนิดหน่อยอ่ะ
แหลกนิดหน่อยก็บ้าแล้วมั้ง
จะเครื่องปั่น ปั่น
ปัดเลยปัดเลย ห้องเล็กๆอาจจะไปสู้พวกเราหลายคนได้ไง แล้วก็ดูจากท่อ ว่าตรงนั้นมีท่อหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย โอ้โหลูกโป่งเน่ามาตอนไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แจ็คพอตเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนลองออกสิ
ทำไม
เพื่อมันกดข้ามมาเพลงได้ โอเคไม่ได้
เออแล้วเห็นตัวเอง
แล้วก็เห็นเห็นเป็นหัวใจ
เราเห็นตัว
ไม่เห็นบ้าอะไรเลยอ่ะ งั้นเดินเล่นแล้วกัน แล้วก็รอตัว
เฮ้ย อย่าเพิ่งเรามาหาเรานะเพิ่งเสร็จ
โอ้มาการ ไอ้เพื่อนเราเจอเครื่องสุดท้ายแล้วไปรอนานๆเลย เงี้ยว
อีตัวกัด
เข้ามาเร็วพุ่งมาเลย
เห็น
เหลือสองหัวใจเหมือนกันเลยคอสโมเหลือกี่หัวใจจ๊ะ
คอสโมเหลือสามหัวใจ
เงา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 
คอสโมเหลือสามหัวใจ
เงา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 
วันนี้ daddy ไม่ขายนะเพราะว่า daddy ไปนอน
เงาเงา
daddy เลยให้ฝากการ์ดกับเรา
เงาเงา
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ เงาเงาขอหัวใจหน่อยคอสโม
เออนาฬิกาทำไมไม่ได้เลยแค่ปัดแล้วก็ใช้
เงา
มันก็มี speed ออกมาโคตรกากเลย
เออใช่กากมากเลยอะเผลอเผลอไปหยิบมันมาเหรอ
ไม่ได้เอง
เอ้ยเราได้ป๊อปคูเหรอ ของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างโคตรกาก เฮ้ยเทปเทปเทปเราจะเทปน้ำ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 
เฮ้ยเก็บเทปของเราทำไม
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ เก็บจน stamina หมดอะ แย่งของของเพื่อน งั้นคลิปนี้เอาเป็นว่าเป็นคลิปยาวๆแล้วกันสิบนาที
ไม่ เอื้อ
ตายเหรอ
ตายแต่ว่าเราไปซื้อหมาได้แล้วนะหมาแข็งตัวนั้นอ่ะ
เป็น เฮ้ย บักนี่ สิบแกตเป็นหมาติ เฮ้ยนั่นอะไร น้ำมันของแท้ ยำ
อ้าวยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ซื้อได้กินหมาแข็งเนี่ย
ไหนหมา
น่ะมันใช้หนึ่งหนึ่งพันห้ากว่าๆเนี่ย เนาะ
หนึ่งพันห้าร้อยเองหนึ่งพันห้าร้อยอ่ะแล้วไอ้ตัวเนี่ย สามพัน
มันใช้แค่มันเป็นตัวเนนเลยนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ย ไม่น่าไปดูของคนอื่นเลย เพอะไรเนี่ยอ๋อวิ่งไม่ทันกลับมาบนจอพอดีแจ็คพอตอ้าเลย
เจอคอสโมไหม ที่ไหนอ่ะ
โอเค คลิปเอาเป็นว่า คลิปแปดนาทีแล้วกัน ก็ เก้านาทีก็ได้
ไปไหนอ่ะ
ก็ วันนี้ขอ ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยว วันอาทิตย์มาไลฟ์สดนะ
ให้ว่า
เดี๋ยวขอไปลงคลิปแป๊บหนึ่ง
เป็นตัวอะไรอ่ะให้เพื่อนตัวอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ทำไมเราไม่เห็นตัวเลย
มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้ว โอเคบาย